สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ 10 มิถุนายน 2565 มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะ ว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาเข้ามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 มิถุนายนค่ะ ช่วงแรกค่ะ ช่วงวันที่ 10 ถึง 13 มิถุนายน บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อมาช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายน บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะ อยู่ที่ 31 ถึง 36 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะ อยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองไว้นำเด้อค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน